ครับแปลง DN988 ครับ ดูอยู่บนเขาครับ ในโซน นี่ผมเดินเข้ามาในระหว่างร่องนะครับ จะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับนี่ซ้ายมือจะเป็น DN988 ตัวนี้นะครับ นี่จะเป็นร่องน้ำนี่แล้วฝั่งนี้ ก็จะเป็นแบรนด์ ในตลาดนะครับ แบรนด์ตลาด ที่หนึ่งแบรนด์ครับ แต่เราไม่บอกชื่อแบรนด์เขาเนาะโอเค นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดู สุดนู้นเลยนะครับ ถึงบนนู้นเลย บนเขานู่นสุดเลย ดอกสีแดงๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองพาเดินดู ในร่องน้ำ ระหว่างนี้ครับ แบรนด์ในขายตลาดนะครับ กับ DN988 เรา ครับ ตอนนี้น่าจะประมาณเพิ่ง70 วันนะครับ แปลงนี้ หมายยังไม่ยุบดี นี่ครับ ดูระบบต้น พื้นที่นี้จะเป็นหยอดมือนะครับ เพราะมันบนเขาสูงชันมาก นี่ครับเดี๋ยวดูแบรนด์เขา ดูต้นครับ ดูฝัก ดูครับ นี่ครับ DN988 นี่อีกแบรนด์หนึ่งครับ นี่ เดี๋ยวมารอติดตามดูกันนะครับ ความพึงพอใจกับตัวเกษตรกรในพื้นที่นะครับวันนี้มีไกด์มาพี่หนุ่มพามานะนี่ครับ 988นี่อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามารอติดตามกันกับ DN988 นะครับ ที่ อำเภอพบพระนะครับ